ขยายให้ใหญ่หน่อย ขยายให้ใหญ่ ขยายให้เต็มนะให้ เดี๋ยวเราไหว้พระสวดมนต์ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิหันตมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปปภาคณมการังกะโรมาเซ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พระอาจารย์ หัวหน้าไปไหน เอา ลองหัวหน้าเอาหรอกแต่ว่าทำวันนี้ อายุ70 ปีนะ มากกว่า50 ปี พระอาจารย์เนี่ย52 ปี แก่แล้ว ปีหน้าก็น่าจะแก่กว่าปีนี้นะ <laughs> ดูท่าทางน่าจะไม่รอดนะ สังขารร่างกายก็เป็นไปตามกาลเวลานะ เราอย่าประมาทกัน เช้านี้เราก็เดี๋ยวเมื่อเช้านี้ก็คุยกับศิษย์พี่หมอว่าช่วงเบรกพักช่วงประมาณเที่ยงเนี่ย จะให้มาติวพิเศษให้ติวที่ผ่านมาคือจิตเจตสิกแนวทางการออกการเขียนสัมภาษณ์ เพราะเมื่อวานเนี่ยไปดูลายมือแล้วก็ ไม่พูดได้ไหม <laughs> ให้ดูแต่ละคนแต่ละคนเขียนโอ้ยนะต้องฝึกเขียนให้มากกว่านี้เขียนนะเขียนปากกาสีแดงเขาห้ามนะ คำถามเนี่ยไปคำถามไม่ต้องเขียนปากกาสีแดงใส่เข้าไปมันต้องมีปากกาดำปากกาน้ำเงินได้ปากกาแดงเนี่ยห้าม เมื่อวานเนี่ยเขียนปากกาแดงกันเยอะใช่ไหม นะกรรมการก็ต้องดูด้วยนะเนี่ยต้องบอกเขาเนี่ยปากกาแดงห้าม นะเพราะว่าเขาใช้เฉพาะกรรมการปากกาแดงนะ ฉะนั้นเราก็อย่าไปเขียนปากกาแดง ดินสอได้นะแล้วก็ ปากกาสีน้ำเงินได้สีดำได้สีแดงไม่ต้องนะ ทำบ้างไม่ทำบ้างก็ไม่เป็นไร แต่ต่อไปก็ต้องทำเพราะว่าใกล้สอบแล้วจะได้เขียนได้ดีขึ้นแล้วก็เว้นบรรทัดหน่อยนะ เขียนตัวหนังสือก็อย่าเขียนแบบหลับๆตื่นๆเมื่อวานมีใครไม่ มาสอบบ้าง นะไม่ได้มา นะไม่ได้มากี่คนสองคน แต่ก็ส่ง ที่ส่งไปแล้วก็ถือว่าผ่านนะผ่านมีบางคนมีเขียนแต่ว่าไม่สัมภาษณ์บางคนสัมภาษณ์ไม่ได้เขียน อย่างนี้ไม่ผ่านนะ ถ้าสมมติว่าเรามาเขียนข้อเขียนแล้ววันสัมภาษณ์เราไม่สัมภาษณ์เนี่ยคือไม่ผ่าน ถ้าสัมภาษณ์แล้วไม่เขียนก็ไม่ผ่าน นะเราต้องเขียนด้วยแล้วก็ สัมภาษณ์ด้วยจึงจะผ่าน สัมภาษณ์เนี่ยยากหรือไม่ยากที่เขาถามเมื่อวาน ดูเบาเลยไหม บางคนเขารู้ว่ามีการทุจริตดูมาก่อนเขาว่างั้นนะ เขาแปลงอะไรนะแปลงสัมภาษณ์ใหม่เลยไม่รู้ใครเจอ อันนี้เจอใช่ไหม ฮะสัมภาษณ์ตั้ง10 กว่าข้อทำไมไม่บอกเขาสัมภาษณ์แค่5 ข้อ ฮะ โอ้โห เขาคงดูภูมิธรรมอ่ะนะ <laughs> เขาดูภูมิธรรม เขาดูภูมิธรรมแล้วก็คงถามน้อยก็กลัวจะตอบได้หมดก็เลยถามเยอะๆสัมภาษณ์เป็นคะแนนช่วยนะเป็นคะแนนช่วยได้ไม่ได้เขาก็ให้เขาก็ช่วย แต่ข้อเขียนเนี่ยถ้าจำเป็นฝึกเขียนเยอะๆเนี่ยอย่างกรณีคาถานี่ก็ฝึกเขียน นะคาถานี้ก็ต้องได้เราเรียนรูปปรมัตถ์ถึงไหนจำได้ไหม พระอาจารย์ถามว่าเราเรียนรูปปรมัตถ์ถึงไหนแล้วจำได้ไหม ฮะ รูปในที่หนึ่งจบหรือยัง รูปสมุทเทศนัยเนี่ยจบไปหรือยัง โอ้โหยังเลยนะ โยมหนึ่ง พระอาจารย์สอนไปถึงไหนรูปปรมัตถ์ถามหน่อย ฮะ พระอาจารย์ลองทบทวนพระอาจารย์รู้ว่าพระอาจารย์สอนถึงไหนแต่พระอาจารย์ก็อยากจะถามว่าที่เราเรียนกันเนี่ยเราจำไว้ได้ไหมฮะ นั่นแหละคือในที่หนึ่งนี่จบไปแล้วถูกไหม แต่วันนี้ก็จะมาทวน วันนี้จะมาทวนตอนเช้าเนี่ยยังไม่ต้องไปอธิบายหรอกเอาหลักก่อน เรามาท่องคาถานี้กันพร้อมๆกันก่อนคาถารูปปรมัตถ์ ท่องให้ ขึ้นใจเลยนะแล้วก็พยายามไปเขียนบาลีแล้วก็เขียนคำแปลเขาออกแน่นอนหนึ่งข้อเนี่ยพวกเนี้ยคาถารูปปรมัตถ์ ท่องแบบชนิดว่าหลับตาปั๊บมาปั๊บ ฮะ ลืมตายังไม่ได้เลย ไม่พูดความจริงได้ไหม <laughs> สู้ไม่พูดเลยดีกว่า <laughs> พอหลับตาปั๊บมืดปั๊บใช่ไหม พูดแต่น่าอนุโมทนาสาธุ <laughs> พูดแล้วชื่นใจมากเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาสบายมากใช่ไหม โยมทงเข้าไปคุยถ้าทำถ้าเห็นภาพเลยนะ พระอาจารย์สอนเขาเขาก็ไปคุย ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาสบายมาก <laughs> ทุกปัญหาอยู่ที่ไหนอยู่ที่ใจ เดี๋ยวเรามาท่องคาถารอเนี่ยรอเทพบุตรอยู่ทำไมคุณลุงอาการาปโตปาวติกะมะโตเจติ ปัญจทาต สังฆโห พระอนุรุทธาจารย์
รูปโดยสังเขป 2. รูปวิภาคนัยการจำแนกรูปโดยพิสดาร 3. รูปสมุฏฐานัยการแสดงสมุฏฐานของรูป
ที่
4. รูปกลาปนัยการแสดงรูปที่เกิดขึ้นเป็นหมวดหมวด 5. รูปปวัตติกมนัยการแสดงการเกิดขึ้นพร้อมด้วยความดับของรูปตามลำดับ
เอาหลับตาได้ไหม เอาลองหลับตาเอาเพ่งอีกครั้งหนึ่ง
โห การแสดงสงเคราะห์รูปในรูปปริเฉทนี้ พระอนุรุทธาจารย์แสดงเป็นห้าในคือ 1. รูปสมุทเทศนัย การแสดงรูปโดยสังเขป 2. รูปวิภาคนัย การจำแนกรูปโดยพิสดาร 3. รูปสมุฏฐานนัย การแสดงสมมุติฐานของรูป 4. รูปกลาปนัย การแสดงรูปที่เกิดขึ้นเป็นหมวดหมวด 5. รูปปวัตติกรรมนัย การแสดงความเกิดขึ้นพร้อมด้วยความดับของรูปตามลำดับ
ลองเพ่งสัก1 นาทีแล้วก็ค่อยๆหลับตาภาวนา ประสานเสียงกันให้ได้นะถ้าได้คาถานี้ก็จบเลย หลับตาว่าพร้อมกัน
คาถารูปปรมัตถ์ สมุทเทสาวิภาคาจะสมุฏฐานากลาปโตปวัตติกัมมโตเจติ ปัญจทาตัถะสังคโห การแสดง สงเคราะห์รูปปริเฉท การแสดงรูปเป็น
ที่เกิดขึ้นเป็นหมวดหมวด
5.
รูปปวัตติกรรมนัย
การแสดง
การเกิดขึ้น
พร้อมด้วยความดับของรูปตามลำดับ
เป็นยังไง นะต่อไปเราก็ไปฝึกวันไหนว่างๆก็ไปนั่ง เจริญกรรมฐานด้วยอาศัยคาถาเนี่ยเราเป็นกรรมฐานตัวหนังสือเป็นกรรมฐาน บางทีเราปวดหัวตัวร้อนจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวหมายถึงว่าฟุ้งซ่านนั่นแหละก็มานั่งสัก โดยอาศัยนั่งคือไม่ได้นั่งหลับตาเฉยๆนั่งภาวนา โดยอาศัยตัวหนังสือเป็นกรรมฐาน มันจะทำให้เรามีสมาธิเห็นประโยชน์ของการเรียนปรมัตถธรรม ต่อไปกุญแจดอกที่หนึ่ง รูปมี28คือนี่กุญแจดอกที่หนึ่งท่องอย่างนี้ท่องให้ได้หลักนะ1 2 3
รูปมี28คือ นิพพานรูป18
เราก็นึกภาพสิภาพรูป เนี่ยมันจะมี18กับ10ใช่ไหม เอาว่าพร้อมกันเอา1 2 3เพ่งเลยนะเพ่งให้ได้เลยนะเอาให้ได้แล้วก็ค่อยหลับตามันจะเบาเลยตัวจะเบา ตัวเบาสบายใจ ท่องได้แล้วกลับได้เลย ว่าพร้อมกันรูปมี20
มี28
คือ
นิพพาน
รูป18อนิพพาน
รูป10
รวม
28รูป
นี้เรียก
ว่า
รูปปรมัตถ์
นิ
พพาน
รูป18คือ มหาภูตรูป
4
ปสาทรูป
5
วิสย
รูป
4หรือ7
ภาวรูป
2
หัตถยรูป1
ชีวิตรูป
1
อาหารรูป
1
รวม18นี้เรียกว่านิพพานรูป18อนิพพานรูป10คือ
ปริเฉท
รูป1
วิญญาติรูป2
วิกาลรูป
3
ลักขณะ
รูป4รวม
10
รูป
นี้เรียกว่า
อ
นิพพานรูป10
ต่อไปหลับตา เอาตัวนั้นไปเปลี่ยนฐานหน่อย ตัวนู้น คือมันช็อตคือฐานมันจะหมดเอาว่าพร้อมกัน1 2 3รูปมี28คือหลับตานะ มี28คือนิพพานรูป18อนิพพานรูป10รวม28รูปนี้เรียกว่ารูปปรมัตถ์ นิพพานรูป18คือ มหาภูตรูป4ปสาทรูป5วิสยรูป4หรือ7ภาวะรูป2หทัยรูป1ชีวิตรูป1อาหารรูป1รวม10รูปนี้เรียกว่า
นิพ
พานรูป
18
อนิพพานรูป10คือ ปาริเฉทรูป1วิญญัติรูป2วิกาลรูป3ลักขณะรูป4รวม10รูปนี้เรียกว่า อนิพพานรูป10เห็นไหมได้เห็นไหม ได้แล้วก็มันจะไม่ลืมถ้าเราได้เราจะไม่ลืม แต่ถ้าลืมแล้วเราจะไม่ได้ ฉะนั้นเราจะทำยังไงเราจะได้เพื่อจะไม่ให้ลืม ส่วนมากเราลืมอะไร สิ่งที่ควรจำกับลืมสิ่งที่ควรลืมกับจำคืออะไรตอบได้ไหม สิ่งที่ควรจำกับลืมแต่สิ่งที่ควรลืมกับจำพอตอบได้ไหม คำถามเนี้ยสิ่งที่ควรจำกับลืมสิ่งที่ควรลืมกับจำคืออะไร อดีต มีใครตอบอีก สิ่งที่ควรจำกับลืมแต่สิ่งที่ควรลืมกับอะไร กับจำ มีใครจะตอบ การทำบาป แล้วยังไงอีก มีใครตอบมากกว่านี้ไหม โยมหนึ่งตอบได้ไหมพระอาจารย์เคยพูดบ่อยนะ สิ่งที่ควรลืมกับจำ พระอาจารย์ตอบกันแล้วกันนะสิ่งที่ควรจำกับลืม ก็คือปรมัตถ์ควรจำกับลืม แต่สิ่งที่ควรลืมกับจำก็คือบัญญัติ บัญญัติสมมุติเนี่ย มันจำแม่นเหลือเกินเนี่ย จำเป็นเราเป็นของเราเนี่ยเห็นไหม พอจำปรมัตถ์หน่อยก็ลืมแล้วจะจำก็ลืมจะจำก็ลืมแต่ถ้าเราจำปรมัตถ์แม่นเนี่ย ความเป็นอัตตาตัวตนจะคลายหายไป เพราะมันเข้าใจสภาวะ แต่ส่วนมากสภาวะมันจำแป๊บเดียวก็ลืมแล้ว มันไม่ได้ต่อเนื่องเพราะอะไรขาดโยนิโสมนสิการเมื่อขาดโยนิโสมนสิการสติสัมปชัญญะก็ไม่เกิดถูกไหม เมื่อสติสัมปชัญญะไม่เกิดการรู้เนื้อรู้ตัวก็ยากเหมือนกัน ถูกไหม เนี่ยเดือนหน้าเนี่ยหลวงพ่อนิมนต์ให้มาแสดงธรรม หนึ่งวันหนึ่งการเรียนรู้เนี่ย สงสัยไม่มีใครแล้วมึงดูตา เมื่อเช้าได้หันมาหาพระอาจารย์นิมนต์นะเดือนหน้า เรายังไม่รู้เดือนหน้าตรงนั้นมันใกล้ออกพรรษาท่านก็บอกว่าน่าจะ ก่อนหน้านั้น เดือนหน้า ก็เลยให้ลูกศิษย์ไปดูข้อมูลเพราะว่าไม่ค่อยไปดูว่าเขาทำยังไงอะไรยังไง การที่เรารู้ข้อมูลมันก็ดี เราก็จะได้ไปนำเสนอถูก ใช่คือเป็นนั่งพูดไปเรื่อยนะ เราก็ต้องรู้ข้อมูล ต่อไป เอาอีกครั้งหนึ่งหลับตาเอาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ไม่ใช่พูดไปแล้วลืมไปอีกนะเนี่ย เนี่ยสิ่งควรจำกับลืมอยู่เนี่ยสิ่งที่ควร
นิพพันนรูป18คือ มหารูป
รูปสี่
4ปสาทรูป5วิสยรูป4ภาวรูป2หยรูป1ชีวิตรูป1อาหารรูป1รวม18รูปนี้เรียกว่านิพพันนรูป18อนิพพันนรูป10คือ ปาริเฉทรูป1วิญญัติรูป2และรูป3ลักขณะรูป4รวม10รูปนี้เรียกว่าอนิพพันนรูป10
อ้าวสาธุ ต่อไปไล่ชื่อรูป28การไล่ชื่อเนี่ยให้เรานึกถึงมหาภูตรูปกับอุปาทายรูปนะจึงจะได้ครบรูป28เห็นไหมโผฏฐัพพารมณ์ไม่มาเห็นไหม
โสตประสาทฆานะประสาทชิวหาประสาทกายประสาทรูปารมณ์สัทธารมณ์คันธารมณ์รสารมณ์อิทธิภาวะปุริสภาวะ หัตถยะชีวิตะอาหาระปริเฉทะกายวิญญัตวจีวิญญัต ระหุตามุทุตากัมมัญญตาอุปัจจยะสันตติชลตาอนิจจตา
อย่างนี้เราถ้าจะอีกอย่างหนึ่งไล่ตามประเภทถูกไหม4ไล่4ลงมาเห็นไหมมองตามประเภทเห็นไหมที่เขาเขียนเนี่ย ประเภทตรงเนี้ย ไล่ลงมาเนี่ย อันนี้คือมหาภูตรูป4อุปาทายรูป24ตรงไปไล่ลงมา เอามองอีกครั้งหนึ่งมองแล้วก็ ครั้งที่3ก็หลับตา ไล่ชื่อแบบภาวนาให้จำ แล้วจะไม่ให้ลืม เอาลงสู่หทัยวัตถุเลยนะรูปมี28คือนึกภาพมหาภูตรูปปสาทรูปวิสยรูปไล่ลงไปอย่างเงี้ยนะเราก็จะเห็นเป็นภาพเลย 1 2 3รูปมี28คือ
เฉทะ กายวิญญัตวจีวิญญัต ละหูตามุทุตากัมมัญญตาอุปัจจยะสันตติชลตาอนิจจตา
อีกหนึ่งครั้งหลับตาว่าอีกหนึ่งครั้งห้ามลืมตานะพระอาจารย์เห็นมีคนลืมนะ พระอาจารย์มองอยู่นะ1 2 3
รูปมี28คือ
ปฐวีอาโปเตโชวายโย จักขุปสาทโสตประสาทคานประสาทชิวหาประสาท
กายประสาท รูปารมณ์สัทธารมณ์คันธารมณ์รสารมณ์อิทธิภาวะปุริสภาวะ
หัตถยะ
ชีวิตะ
อาหาระ
ปริเฉทะ กายวิญญัตวจีวิญญัต ละหุตามุทุตากัมมัญญตาอุปัจจยะสันตติชลตาอนิจจตา
ไปว่าเองนะบัดทีนี้ รู้จักบัดทีนี้ไหม ไล่องค์ธรรมของรูปกุญแจดอกที่สอง อันนี้ก็ต้องได้เหมือนกันไล่ชื่อสอนอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหม อ้าวไล่องค์ธรรมของรูปพอเข้าใจเนี่ยกุญแจดอกที่สองเขาเรียกว่าองค์ธรรมของรูปตรงนี้ถ้าเราได้ กุญแจดอกที่หนึ่งไล่ชื่อและองค์ธรรมของรูปเราจะไปเรียนในที่สองในที่สามในที่สี่ในที่ห้าก็จะลึกซึ้งเข้าใจเขาจะเอาตรงนี้เป็นหลัก มันเหมือนภาพอะภาพหลักเหมือนเราท่องกุญแจดอกที่หนึ่งของจิตได้กุญแจดอกที่สองของจิตได้เนี่ยมันเห็นแม้กระทั่งในนัยยะต่างๆอย่างยกตัวอย่างกุญแจดอกที่สองของจิตใช่ไหมเวท บอกบาลีและคำแปลเนี่ยอย่างมหากุศลไม่บาปไม่ยาเขาแสดงไว้สามในเห็นเหมือนกันเลยใช่ไหมเวทนาเหมือนกัน สัมปโยคะเหมือนกันสังขารเหมือนกันถูกไหม แล้วก็ว่าโดยชาติยังได้อีก ใช่ไหม ได้สามชาติกุศลชาติวิปากชาติกิริยาชาติอันนี้ก็เหมือนกันเวลาเขาถามรูปปรมัตถ์แท้ปรมัตถ์เทียม นิพพานรูป18เป็นปรมัตถ์แท้อนิพพานรูป10เป็น ปรมัตถ์เทียมเห็นไหมเขาจะเขียนรูปใส่เข้าตลอดเลยเห็นไหม ภาพรูปอ่ะว่าพร้อมกันองค์ธรรมของรูป28ต้องขึ้นว่าได้แก่หมดนะมหาภูตรูป4คือว่าพร้อมกัน รูป4คือปฐวี
ชิวหาประสาทได้แก่ความใสที่สามารถรับสารมณ์ได้
กายประสาทได้แก่ความใสที่สามารถรับโผฏฐัพพารมณ์ได้รวมห้ารูปนี้เรียกว่าปสาทรูปห้า วิสยรูปสี่หรือเจ็ดคือ รูปารมณ์ได้แก่สีต่างๆสัทธารมณ์ได้แก่เสียงต่างๆคันธารมณ์ได้แก่กลิ่นต่างๆรสารมณ์ได้แก่รสต่างๆ โผฏฐัพพารมณ์
ปฐวี
ปฐวีเตโชวายโยโผฏฐัพพารมณ์ได้แก่เย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงรวมสี่หรือเจ็ดรูปนี้เรียกว่าวิสยรูปสี่หรือเจ็ด ภาวะรูปสองคือ อิทธิภาวะได้แก่รูปที่เป็นเหตุแห่งความเป็นหญิงปุริสภาวะได้แก่รูปที่เป็นเหตุแห่งความเป็นชายรวมสองรูปนี้เรียกว่าภาวะรูปสอง หัตถยรูปหนึ่งคือหัตถยะได้แก่รูปที่เกิดอยู่ในหัวใจ และเป็นที่อาศัย ได้แก่การเคลื่อนไหวต่างๆของวาจา รวมสองรูปนี้เรียกว่าวิญญาติรูปสอง
วิ
กาลรูปสามคือ ลหุตา ได้แก่ความเบาของนิพพานรูป มุทุตาได้แก่ความอ่อนของนิพพานรูป กัมมัญญตาได้แก่ความควรแก่การงานของนิพพานรูป รวมสามรูปนี้เรียกว่าวิกาลรูปสาม ลักขณะรูปสี่คือ อุปัจจยะ ได้แก่การเกิดขึ้นครั้งแรกและเกิดขึ้นครั้งหลังๆจนครบรูปที่ควรเกิดขึ้นได้ของนิพพานรูป สันตติ ได้แก่ความเกิดขึ้นสืบต่อกันของนิพพานรูปจนถึงตายชรตาได้แก่ความแก่ของนิพพานรูป อนิจจตาได้แก่ความดับของนิพพานรูป รวมสี่รูปนี้เรียกว่าลักขณะรูปสี่
วันนี้เอาแค่นี้ก่อนตอนเช้าเนี่ย เดี๋ยว ค่อยมาว่ากันช่วงบ่ายนะช่วงบ่าย มีก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงใช่ไหมวันนี้เขาจะมีก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงเดี๋ยวพวกเราไปทานก๋วยเตี๋ยวกันนะ ไปทานก๋วยเตี๋ยวกันทุกคนนะ ไปทานก๋วยเตี๋ยว แล้วเขาบอกว่ายังไงให้ไปทานก๋วยเตี๋ยวที่นู่นด้วยหรือเปล่าหรือยังไง ใกล้จะ เราพวกเราต้องลองไปดูก่อนนะเพราะว่าถ้าเรามีบุญต้องถึงเรา <laughs> เอามันต้องลองไปดูก่อนใช่ไหมเพราะก็แสดงว่า น่าจะลองไปดูนะลองไปดูก่อนนะ ไม่มีปัญหานะ เปิดหม้อเร็ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร